อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา
เมนูแรกนะคุณผู้ชมจากมะเขือยาวก็จะทำตำรับที่รับประทานมาตั้งแต่เด็กเลยมะเขือยาวผัดเต้าเจี้ยวใส่หมูสับ เริ่มต้นก็ใส่น้ำมันวันนี้ใช้นิวทริเบน ผัดก็ได้ทอดก็ได้ทำน้ำมันสลัดก็ได้อู้ตายได้หมดเลยนะคุณผู้ชม ใส่ลงไปก่อน น้ำมันยังไม่ร้อนนะตอนนี้เราก็ใส่หมูบดลงไปก็อย่าคิดมากวางลงไปก่อน เฉยๆไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ในระหว่างนี้เอาถ้วยของเรายังเหลืออยู่เราก็มาเตรียมส่วนผสมสำคัญอุ้ยตายถ้าเกิดสมมติว่าขาดขวดนี้นะ ผัดมะเขือยาวของเราไม่ครบสูตรเลย ยู เอฟ ซี เต้าเจี้ยวเป็นเม็ดเชียวคุณ เม็ดเม็ดเห็นเห็น หอม กินได้ทั้งน้ำและเนื้อไม่ใช่ต้องไปเทน้ำทิ้ง เอาน้ำไปหน่อยนี่ รับรองได้อร่อยทันที หมูก็หั่น ให้เป็นชิ้นโตสักนิดหนึ่ง ถึงจะสับมาแล้วก็เถอะให้มันเป็นก้อนๆหน่อย ต้องแน่ใจนะว่าหมูสุกก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าทุกอย่างมันผัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็เสร็จเลยเสร็จเร็วมาก ของอร่อยๆแบบนี้เขาทำกันป๊บแป๊บเท่านั้นแหละคุณผู้ชมก็ใช้ฝีมือ เอาละ กระเทียม ก็ใส่ลงไป เยอะหน่อย พริกขี้หนู เผ็ดขนาดนี้ชอบมาชอบมา ชอบมากก็ใส่เข้าไป ผัดหมู พริกขี้หนู แล้วก็กระเทียม พริกไทยป่นใส่ไปหน่อยให้มันฉุนๆเล่นผัดนานนิดนึงนะคุณผู้ชมส่วนนี้ แน่ใจว่าสุก เห็นไหมหมูเป็นชิ้นๆ ไม่ใช่หมูบดมาเสร็จแล้วก็สับจนเละแล้วก็ผัดจนกระทั่งฝอยไปหมดให้มันดูเป็นก้งเป็นก้อนหน่อยนะคุณผู้ชมดูน่ารับประทาน เอาล่ะ เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมน้ำตาลทราย ใส่นิดหน่อย รสชาติจะออกหวานๆนิดนึงด้วยแล้วที่สำคัญ ใช้ซอสถั่วดำสูตรดั้งเดิมอ่าของแท้ขวดนี้ อุ้ยตายยังไม่ตัดจุก ใหม่เอี่ยมมากเลยคุณผู้ชม ขออนุญาต ตัดริบบิ้นสักหน่อยนะคุณผู้ชม อืม เนี่ยดูสิได้ทั้งสีทั้งกลิ่น หอมแล้ว แล้วก็คราวนี้ก็ใส่เต้าเจี้ยวตรา ยู เอฟ ซี ลงไป ทั้งน้ำทั้งเนื้อ เสร็จแล้วก็ผัด ให้แห้งๆก่อน รสชาติจะจัดจ้านนะคุณผู้ชม มะเขือยาวมะครู่นี้คุณผู้ชมกว่าจะมาเป็นแบบนี้เนี่ย ตัดหัวตัดท้ายซะหน่อย ใช้ส้อมจิ้มเป็นรูเสร็จแล้วก็ห่อด้วยคลิงฟิล์มนำเข้าเตาไมโครเวฟสามนาทีนำออกมาหั่น เป็นท่อนๆเราก็จะได้มะเขือยาวแบบนี้อุ้ยถ้าเป็นสมัย คุณหญิงแม่ทำนะเหรอต้มกันแล้วต้มกันอีกเวียนหัวคุณผู้ชม นี่เห็นไหมผัดมะเขือยาวสมัยใหม่ นี่น่ากินมากนะจะบอกให้เนี่ยดูสิ สีสันชนะเลิศการผัดมะเขือยาวแห่งโลก ถ้ามีประกวดฉันได้เลยเนี่ย ต่อไปเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงเหลือง ให้มันดูสวยงาม โหระพา ใส่ จะต้องบอกไหมว่าผัดอีกแป๊บเดียวใช้ได้แล้วเนี่ย คุณผู้ชมก็คงจะเดาได้นะเหมือนหนังเลยจบแบบ happy ending พร้อมกินค่ะ โหระพาฟุบละ สลบสลาย เรียบร้อยค่ะปิด พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานรับประทานกับข้าวสวย คุณผู้ชมจะเห็นว่าเต้าเจี้ยวเป็นเม็ดๆเลยนะ ความอร่อยของจานนี้มันก็อยู่ตรงนี้จริงๆ ใส่น้ำคลุกคลิกไปหน่อยนะคุณผู้ชม มะเขือนุ่มมาก ชวนรับประทาน พร้อมรับประทานแล้วนะครับ
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณ สืบสานตำนาน ศิลปะต้นตำรับไทย อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา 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 ไทยโภชนา
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingsakFood ดอท คอม